ว้าวหน้าต่างเปิดแล้วครับท่านผู้ชมเนี่ยเป็นไงเป็นไง เท่เท่เพิ่งรู้นะเนี่ย <laughs> โอเคอันนี้หน้าต่างฝั่ง ขวามือนะครับฝั่งซ้าย ว้า เปิดปิดหน้าต่างนะครับ นี่ โอเค เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมก็อยู่กับ BellyBell Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Euro Truck Simulator สอง นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมหายหน้าหายตาไปหลายวันเลยนะครับช่วงนี้งานยุ่งนิดหน่อยนะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับผมโอเคมีหลายคนนะครับถามผมมานะครับว่าเปิดกระจกรถบรรทุกยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมสอนก็แล้วกันนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะได้อ่านเลยนะครับแล้วก็ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเปิดยังไงนะครับ <laughs> ผมก็ลองไปศึกษาดูนะครับผมก็เข้าไปที่ตั้งค่าแล้วลองศึกษาดูอ่ามันก็เปิดได้จริงนะครับเพราะว่าผมเล่นมาตั้งนานนะครับยังไม่รู้เลยครับว่ามันเปิดได้นะครับเพราะว่าตัวเกมมันไม่ได้เซตปุ่มมาให้นะครับผมเราต้องไปเซตเองนะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยววันนี้มาเซตตั้งค่ากันเลยนะครับผม โอเคถ้าใครอยากจะเปิดกระจกรถนะครับอย่างเช่นเราอยู่ในรถนะครับอยากจะเปิดกระจก ฝั่งประตูคนขับนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเงี้ย ตัวเกมเขาจะไม่ได้เซตมาให้เรานะครับเราต้องไปเซตค่าเองนะครับไปก็เหมือนเราไปเซตปุ่มกดเองนะครับผม ก็วิธีการเซตเซตง่ายๆเลยนะครับก็กด อี เอส ซี ขึ้นมาก่อนนะครับผมกด อี เอส ซี ขึ้นมาได้เมนูนะครับผมไปที่รูปเฟืองนะครับ รูปปุดปัจแจตั้งค่านะครับ ไปที่คีย์บอร์ดนะครับผมนี่ รูปเป็นรูปลูกศรนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เราจะไปตั้งค่าปุ่มกันนะครับ โอเค แล้วก็เลื่อนลงมาเลยนะครับผมเลื่อนลงมาเลย ท่านผู้ชมจะเห็นคำว่า Open Right Window นะครับก็คือ เปิด หน้าต่างนะครับฝั่งขวานะครับ Right ก็คือฝั่งขวานะ ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับ <laughs> น่าจะถูกนะอ่า อันนี้คือ close หรือเปล่าแปลว่าปิดนะครับอันนี้คือปิดหน้าต่างนะครับผม อันนี้ open ก็คือเปิดนะครับ เป็นหน้าต่างฝั่งขวามือของเรานั่นเองนะครับผม อ่า อันที่สองนี้จะเป็นปิดนะครับปิดหน้าต่างฝั่งขวานะครับอันนี้ก็จะเป็น open นะครับเมื่อกี้ไลท์แล้วก็ไออะไรวะ อ่าอันนี้หน้าต่างฝั่งซ้ายครับผมอ่าหน้าต่างฝั่งซ้ายนะผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษด้วยสิครับ <laughs> ต้องขออภัยนะครับผม โอเคอันนี้ก็จะปิดหน้าต่างฝั่งซ้ายนะครับก็มีแค่สี่ตัวนะครับที่เราต้องตั้งค่านะครับผม อ่าตอนนี้มันยังไม่เซตปุ่มอะไรเลยนะครับท่านผู้ชมที่เล่นก็สังเกตนะครับว่าเกมนี้ปุ่มไหนที่มันว่างนะครับท่านผู้ชมสามารถตั้งค่าเองได้เลยนะครับว่าจะตั้งค่าไปที่ปุ่มไหนนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะตั้งค่าไปที่ ไปที่ อันนี้ก็แล้วกันนะครับ อันนี้เปิดหน้าต่างฝั่ง ฝั่งขวามือนะ ผมจะตั้งไปที่ อันนี้ก็แล้วกันนะครับ Page up page down เนี่ยอะไรเนี่ย อ่าไอปุ่มคล้ายๆไอใกล้ๆปุ่ม home เนี่ยครับ มันน่าจะไม่ไม่ได้ใช้อะไรนะ ถ้าปุ่มไหนที่ท่านผู้ชมคิดว่ามันไม่ได้ใช้นะครับ ในแป้นคีย์บอร์ดของเราท่านผู้ชมสามารถตั้งได้นะครับ โอเค อันนี้เป็นเปิดหน้าต่างฝั่งขวามือนะครับผม แล้วก็ปิดหน้าต่างฝั่งขวามือนะครับไอตัวนี้นะครับจะเป็นเปิดหน้าต่างฝั่งซ้ายมือนะครับ ผมจะตั้งเป็นลบก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ อันนี้ปิดนะครับผม ปิดก็จะตั้งเป็นบวกนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ เราเซตค่าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับว่ามันจะ เปิดได้ไหมนะครับ หน้าต่าง ฝั่งประตูนะครับ โอเค ถ้าเสียงเป็นอย่างนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นหวัดซะด้วย โอเคนะครับผมมาอยู่ในรถแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดดูนะครับ page up นะครับ page up ใช่ป่ะ page up page down เนี่ย ใกล้ๆปุ่ม home เนี่ยครับอ่าฝั่งขวานะเมื่อกี้เราเซตไว้ฝั่งขวา อ่าผมจะกดลงอ่าลงแล้วนะครับ หน้าต่างเราลงแล้วนะครับ ถ้าอันนี้แล้วแต่เรานะครับ กดแช่ไว้มันก็จะลงสุดนะครับ กด page down นะครับ ก็จะเอาขึ้นนะครับผมถ้าเราแช่ไว้มันก็จะขึ้นสุดนะครับ อ่าเอาลงเอาขึ้นนะครับ แล้วแต่เรากดแช่นะครับ ถ้าเราปล่อยมันก็จะค้างอย่างนี้ครับแล้วแต่เราจะเปิดกว้าง เปิดไม่กว้างนะครับ แล้วแต่เลย ไอ้ฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวา ฝั่งขวาผมตั้งเป็นลบนะครับ อ่า ลงมาแล้วนะครับ ฝั่งขวาตั้งเป็นลบนะครับ แล้วก็บวกเอาขึ้นนะครับ บวกเอาขึ้น โอเค นี่ ง่ายๆเลยนะครับ เออ อ่า วิธีการเปิดหน้าต่างก็มีแค่นี้นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองไปทำดูได้นะครับ เซตเอาเลยนี่เห็นไหม เปิดเองแหละ เนี่ยครับ เปิดหน้าต่างนะครับผม วิธีการก็ง่ายนิดเดียวครับ ท่านผู้ชมก็ลองไปเซตเอานะครับสำหรับใครที่ถามผมมาใน คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปวิดีโอต่างๆนะครับ ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ผม ยังไม่ได้ตอบท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าผมติดงานนะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง BellyBell ทำคลิปต่อๆไปนะครับ อาจจะมีคลิปเกมอื่นคลิป อะไรเยอะๆแยะๆนะครับ ก็ฝากดูนะครับ ฝากไลค์ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ อ่า ไปแล้วครับวันนี้ผมมาสอนแค่นี้นะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย